วันนี้ เรายกเวทีมวยมาที่นี่ที่แรก โดยคู่เอกของเรา นุกธนดล สอสิริแวว บ้านโนนศิลาสั่งลุย พบกับ ป้ายเมื่อกี้อยู่ไหนนะ พบกับรถถัง จิตเมืองนนท์ สัดส่วนดูแล้ว balance กัน สังเกตจากทางหน้าท้อง กล้ามมีซิกแพคเท่าๆกัน สำหรับการโอ้โห มันสิสู้เขาได้วะเนี่ยมันสิสู้เขาได้วะเนี่ย นั้นเปลี่ยนรูปหน่อยครับเปลี่ยนรูปหน่อย ไม่ค่อยเท่ากัน นี่คือคู่ต่อสู้ของคุณนุกธนดลสิริแวว เขาเป็นแชมป์นักมวย คุณรถถังจิตเมืองนนท์
บอกไปบอกไปอีกบอกไปอีกเอา
ผากมวยมาเป็นเนี่ย
พากไปเลย
ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน
ว่าเป็นสิบังหมอลำเอาหมอลำกับหมอลำเอา
เข้าสู่สังเวียนแห่งมวย ชิงแชมป์แห่งประเทศสิงห์มิวสิก
เดี๋ยว แชมป์นี่มีแชมป์เดียวเนาะ
มีแชมป์เดียวในโลก ที่จะตั้งขึ้น คิดว่านี่คงจะเป็นเวทีสุดท้าย โอ้ไม่ใช่
ชิงเข็มขัดหัวลูกเสือใช่ไหมครับ
อะไรครับ
ชิงเข็มขัดหัวลูกเสือใช่ไหม
ชิงเข็มขัดหัวลูกเสือจริงๆครับหัวลูกเสือจริงๆครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวขอเชิญเสี่ยแปงไปรำมวยหน้าเวทีนะครับ
ไปครับผม